ตอนการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น วัยรุ่นเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและจิตใจ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กันค่ะ วัยรุ่นมักเริ่มขึ้นในช่วงอายุประมาณ 13 ปี ในช่วงนี้ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ โดยได้รับอิทธิพลจากกระบวนการที่เรียกว่า วัยแรกรุ่น หรือ puberty โดยผู้ชายจะมีการเปลี่ยนแปลงได้แก่ รูปร่างสูงขึ้น น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น แขนขายาวเก้งก้าง ไหล่กว้าง กล้ามเนื้อเป็นมัด กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรง มีเสียงแตกหนุ่ม แหบห้าว มีหนวดเครา มีขนขึ้นตามแขน ขา หน้าแข้ง หน้าอก รักแร้ และบริเวณอวัยวะเพศ มีสิวขึ้นบริเวณใบหน้า หน้าอก หรือหลัง มีพัฒนาการทางอวัยวะเพศ ต่อมเพศจะหลั่งฮอร์โมนออกมา ทำให้มีการสร้างตัวอสุจิ และสามารถหลั่งน้ำอสุจิในขณะที่หลับได้ หรือที่เราเรียกว่าฝันเปียกนั่นเองค่ะ ส่วนในของผู้หญิง จะมีรูปร่างสูงขึ้น ภายนอกดูคล้ายกับผู้ใหญ่มากขึ้น แต่เนื้อจะนิ่มไม่แข็งเหมือนผู้ชาย หน้าอกจะเริ่มขยายใหญ่ เต้านมจะเจริญเติบโตขึ้น สะโพกผาย จึงทำให้ดูว่าเอวคอด มีเสียงที่เล็กแหลม มีไขมันขึ้นตามไหล่ หน้าอก แขน ขา และสะโพก ทำให้รูปร่างสมส่วน มีขนขึ้นบริเวณรักแร้และอวัยวะเพศ มีสิวขึ้นบริเวณใบหน้า ต่อมเพศจะหลั่งฮอร์โมนออกมากระตุ้น ให้รังไข่ตกไข่ออกมาเดือนละ1ใบ ทำให้มีเลือดออกมาจากช่องคลอด หรือที่เราเรียกกันว่าประจำเดือนนั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เริ่มต้นจากสมอง โดยต่อมใต้สมองจะปล่อยฮอร์โมนที่กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เช่น การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว และการพัฒนาลักษณะทางเพศ หนึ่งในสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว หรือ growth spurt โดยเด็กวัยรุ่นจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในสัดส่วนของร่างกาย เด็กผู้ชายจะเริ่มมีขนตามใบหน้าและลำตัว รวมถึงเสียงที่แตกหนุ่มมากขึ้น ในเพศหญิงและเพศชาย อาจมีการผลิตน้ำมันใต้ผิวหนังเพิ่มขึ้น ซึ่งทำให้เกิดสิวได้ การดูแลตัวเองเมื่อมีสิว ได้แก่ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวานมันเค็ม หมั่นดูแลทำความสะอาดล้างหน้าวันละ2ครั้ง ด้วยโฟมล้างหน้าที่มีฤทธิ์เป็นด่างอ่อน เพื่อป้องกันการระคายเคืองผิว หลีกเลี่ยงการจับใบหน้าเมื่อมีสิว ถ้าเป็นสิวรุนแรงควรรีบไปปรึกษาแพทย์ เมื่อก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น จะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือการมีกลิ่นตัว ซึ่งเกิดจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน การดูแลตัวเองเพื่อป้องกันการมีกลิ่นตัว ได้แก่ หมั่นอาบน้ำสระผมให้สะอาดอยู่เสมอ งดอาหารที่มีกลิ่นแรง เช่น เครื่องเทศ ทุเรียน และสตอ ทำความสะอาดเสื้อผ้า รองเท้าสม่ำเสมอ โดยการซักตากแดดและไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำ ในเด็กผู้หญิง การมีประจำเดือนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในร่างกายของผู้หญิง เมื่อเด็กผู้หญิงโตขึ้น และเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือการมีประจำเดือนนั่นเองค่ะ การดูแลตนเองเมื่อมีประจำเดือน ได้แก่ เมื่อมีประจำเดือนครั้งแรก ควรปรึกษากับผู้ปกครอง ใส่ผ้าอนามัยอย่างถูกวิธี ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ 4 ชั่วโมง หรือเมื่อเต็มแล้ว ทำความสะอาดบริเวณภายนอกช่องคลอดเท่านั้น ไม่ควรสวนล้างเข้าไปบริเวณช่องคลอด การมีฝันเปียก หมายถึงการหลั่งน้ำอสุจิในขณะที่นอนหลับ ทำให้กางเกงนอนหรือที่นอนเปียก และบางครั้งอาจเกิดควบคู่กับความฝันเรื่องเพศ ฝันเปียกเป็นปรากฏการณ์ซึ่งพบได้เป็นปกติในวัยรุ่นชาย และเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตทางเพศนั่นเองค่ะ การดูแลตนเองเมื่อมีการฝันเปียก ได้แก่ เมื่อมีฝันเปียกครั้งแรก ควรปรึกษากับผู้ปกครอง ควรทำความสะอาดอวัยวะเพศ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ และเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ พฤติกรรมทางเพศ คือการกระทำหรือการแสดงออกทางเพศ ที่มีพื้นฐานมาจากความรู้ ทัศนคติ และประสบการณ์ ซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล อาจตรงหรือไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิด และบทบาทหญิงชายที่สังคมกำหนดขึ้นก็ได้ ซึ่งในสังคมหนึ่งมักกำหนดพฤติกรรมที่เหมาะสมตามค่านิยมและวัฒนธรรม เช่น การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถ้าเราปฏิบัติตามนั้นได้ ก็จะได้รับการยอมรับ ดังนั้นเราจึงควรปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศวิถี ได้แก่ เคารพความเท่าเทียมของเพื่อนต่างเพศ เช่น มีน้ำใจและพูดจา แสดงกิริยาที่สุภาพต่อกัน แต่งกายให้เหมาะสมตามกาลเทศะและสถานที่ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดเกินความสมควร หรือในที่ลับตาคน เมื่อมีปัญหาเรื่องเพศ ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ เพื่อร่วมแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้เด็กผู้ชายอาจเริ่มมีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ขณะที่เด็กผู้หญิงอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปร่าง เช่น สะโพกที่กว้างขึ้น สิ่งสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของแต่ละคนนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะทุกคนมีจังหวะเป็นของตัวเอง หากน้องๆรู้สึกสงสัยหรือกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ อย่าลังเลที่จะพูดคุยกับคนที่น้องๆไว้ใจ ความเข้าใจจะช่วยให้รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ วัยรุ่นคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้น ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ และอย่าลืมว่าน้องๆทุกคนกำลังเติบโตเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดค่ะ
ทุกการเปลี่ยนแปลงของร่างกายคือส่วนหนึ่งของการเติบโต เด็กๆทุกคนจงรักตัวเองในทุกช่วงเวลา สำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อน ขอให้เด็กๆทุกคนเติบโตมาเป็นเด็กดี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เด็กๆทุกคน
Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back into my stupid heart.